สวัสดีครับ คลิปตัวอย่างการฝึกอ่านไพ่ออราเคิลชุดแสงสุขในวันนี้ คำถามตัวอย่างที่หยิบมานะครับ คำถามนี้เจ้าตัวก็ถามว่าถ้าเขาจะลอง ไปคบกับคนคนที่เขาถามถึงเนี่ยจะลองคบดูเนี่ย มันจะ ไปกันรอดไหม ตรงนี้สามใบเล่าเรื่องก่อน นี้ไพ่พูดถึง มีการตกลงกันแล้วหรือว่า จะคบกันจะอยู่ด้วยกันหรืออาจว่าอ่านอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้ด้วยแล้วว่าแหวนกูกับแหวนที่อยู่ด้วยกัน แต่ว่านะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแน่นอน มีอะไรบางอย่างซ่อนเร้นเอาไว้แล้วหรือว่าการตกลงตรงนี้เป็นการตกลงที่แบบเด็กๆตกลงกันก็ได้หรือว่ามีเงื่อนไขบางอย่างซ่อนเร้นในการคบกันก็ได้แล้วตอนนี้เหมือนแบบจะแอบกระทำการบางอย่างเนี่ยเพราะสภาวะที่เหมือนแบบพรางตัวออกไปในค่ำคืนฝนตกและเซฟตัวไปปิดบังพรางตัวตัวเองออกไป ส่วนในถามตอบนะครับความคิด คำตอบภาคขยาย คำตอบหลัก แล้วก็ขยายคำตอบอีกหนึ่งใบ ขออนุญาตมาที่คำตอบก่อนถามว่าจะคบกันรอดไหม ตรงนี้ผมทายว่าคงไม่รอดหรอกเพราะว่าการคบตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่มันแบบต้องแอบแอบคบกันหลบๆซ่อนๆคบกัน คบกันไปก็ลังจะมีเรื่องเสียใจ และอีกอย่างมันไม่ได้อยู่บนเหตุผลของความเป็นจริงมันเป็นอะไรที่แบบ อารมณ์ล้วนๆคบกันด้วยแบบ อะไรอะความใคร่อะไรอย่างเงี้ย ลุ่มหลงอะไรอย่างเงี้ยอะ เนี่ย ก็ได้ชัดเจนอยู่พอนำมาดูในส่วนความคิด ก็บอกเนี่ยความคิดก็คือลังเลจะเอาไงดีก็คือสิ่งที่มีอยู่กับมองเป็นคนดูก็คือตัวเองก็มีแฟนอยู่แล้วแหละเนี่ยถ้าอ่านจากความคิดนะ แล้วก็อยากจะลองไปคบคนอื่นดูคือคนที่ถามหมายถึงคนที่ถาม พอมาดูสรุปนะครับ ก็คือจะเห็นความชัดเจนที่ไพ่เล่าคือที่ตรงนี้คุณตกลงคุณคบกับใครแล้วอยู่แล้ว แต่ว่าคุณมีบางอย่างซ่อนเร้นคือเนี่ยคุณแอบ จะแอบกระทำคือจะแอบไปลองไปคบ จะแอบไปลองคบคนอื่นดูเห็นไหมมีอยู่แล้วแบบมองไปทางอื่น นะ ถ้าคำตอบหลักก็คือถามว่ารอดไหมผมทายว่าไม่รอดนะคบไปก็เสียใจแน่นอน นะ คนนี้มีแหวนมีคนที่มีคู่ ประมาณนี้นะครับอ่านไว้คร่าวๆประมาณนี้